สวัสดีค่ะวันนี้ทรายอยากจะมาแนะนำตัวให้รู้จักมากขึ้นนะคะนี่คือสี่แยกไฟแดงแห่งเดียวของอำเภอศาสคันจังหวัดกาฬสินธุ์ที่บ้านค่ะวันนี้จะพาเข้าไปดูสวนค่ะแวะทานข้าวเช้าก่อนเนาะแล้วก็ไปใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะนี่ค่ะคือสับปะรดที่ทรายทำหักแล้วก็วิ่งไปนะคะที่จริงขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วนะสวนของคุณน้านะคะเป็นสวนผลไม้รวมก็จะมี สับปะรดเงาะลิ้นจี่ทุเรียนอะโวคาโด ตอนนี้นะคะที่มีผลผลิตอยู่ก็คือจะเป็นเงาะแล้วเนี่ยก็คือที่ทรายกำลังถืออยู่นี่ก็คือเป็นหน่อไม้ของไผ่กิมซุงอยากจะบอกว่าหนักมากๆและนี่เป็นทุเรียนค่ะทุเรียนปีแรกของสวนนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ดีใจมากๆเลย เราก็ได้ของกลับมาติดไม้ติดมือได้ทั้งกล้วยได้ทั้งเงาะได้ทั้งมะม่วงนะที่จริงอะในคลิปมันมีมะม่วงด้วยคือมาเก็บที่หลังเงาะเราก็สามารถเด็ดสดๆจากสวนได้เลยใครอยู่แถวนี้จังหวัดกาฬสินธุ์แวะมาเยี่ยมชมสวนคุณนะได้เลยนะตอนนี้คุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจกดใจให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้วันหลังเก็บบรรยากาศมาให้ดูอีก